สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องจารุณีกับมนฤดีเมื่อปีพุทธศักราช 2522 1. เปิ้ล จารุณีสุขสวัสดิ์เกิดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ที่กรุงเทพมหานคร ภาพยนตร์เรื่องแรก สวัสดีคุณครู เมื่อปีพุทธศักราช 2520 โดยหนังเรื่องนี้เธอยังไม่ได้เป็นนางเอกเต็มตัว 2. ตุ๋ย มนฤดี ยมาภัย เกิดวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2505 ที่กรุงเทพมหานคร เข้าสู่วงการปีพุทธศักราช 2511 เธอเป็นนักแสดงและผู้จัดละคร ต่อมาได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี